สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ
เดี๋ยวก่อน สำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผม KOOSUPER อยู่ใน อี พี การสร้างแบรนด์เสื้อผ้าด้วยตัวเองนะครับ
ผม KOOSUPER นะครับ วันนี้นะครับก็ยังอยู่กันในหมวดของการสร้างแบรนด์เสื้อผ้านะครับ กับร้านตัดเย็บแก้วชำนินะครับ search หาใน Facebook ได้เลยนะครับ ว่าร้านตัดเย็บเสื้อผ้าแก้วชำนินะครับ หรือว่าพิมพ์ว่าร้านแก้วชำนิเว้นวรรครับตัดเย็บเสื้อผ้านะครับใน Facebook นะครับ ตัวนี้เป็นผลงานการแกะแบบจากรูปอีกเช่นเคยครับ ผมก็จะนำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูเผื่อเพื่อนๆเป็นไอเดียคิดอะไรไม่ออกอยากทำแพทเทิร์นไม่กล้าทำไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนนะครับ ก็มาดูแค่แบบคร่าวๆที่ผมทำเสร็จชอบแบบไหนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตทรงเปิดไหล่นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูเช่นเคยด้านข้างนะครับ ว่าต้นแบบมันเป็นยังไง มาจากไหนตัวนี้ทำเสร็จแล้วเหลือแซกกระดุมนะครับผมโอเค ตัวแขน ครับผม ก็น่ารักนะครับ เปิดไหล่เซ็กซี่นะครับ ทรงแบบนี้สามารถก๊อปรูปจากในอินเทอร์เน็ตมาได้เลยนะครับ หรือจะวาดแบบหรือสร้างโครงสร้างหรือเอาแขนจากตัวหนึ่งทรงตัวหนึ่งคอแบบหนึ่งเราทำได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะครับ ในการสร้างแบรนด์เสื้อผ้าหรือจะขายเสื้อผ้าไม่รู้จะเริ่มตรงไหนทำยังไง คิดอะไรไม่ออกปรึกษาผมได้นะครับ ที่แฟนเพจนะครับ เว้นวรรคนะครับ พิมพ์คำว่า เป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับ ร้านแก้วชำนินะครับ แล้วก็เว้นวรรครับตัดเย็บเสื้อผ้านะครับ ก็เข้ามาเจอแล้วมาทักกันใน inbox แฟนเพจได้เลย หน้าเพจก็จะมีเรื่องราวหรือรูปร่างงานที่ผมเคยทำคลิปวิดีโอที่สามารถแนะนำบางส่วนเบื้องต้นให้เพื่อนๆได้รับทราบเกี่ยวกับการทำแบรนด์เสื้อผ้านะครับ ว่าต้องเริ่มตรงไหน หาผ้าตรงไหน ซื้อผ้าราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ อ่าโอเค นะครับ ก็ฝากกันไว้อีกทีนะครับ ท่านใดสนใจผลิตเสื้อผ้าขายนะครับ ราคาถูกแพงตามความยากง่ายและก็เกรดงานนะครับ เป็นตัววัดผลนะครับจำนวนมีผลที่สุดเลยนะครับ แล้วก็ความสวยมีผลเป็นอันดับสอง นะครับ โอเคนะครับ ท่านใดสนใจก็ทัก แฟนเพจกันเข้ามา หรือจะทักมาใต้ลิงก์วิดีโอนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยว ทักส่วนตัวขอไลน์ส่วนตัวก็ได้นะครับ ยินดียินดีให้บริการนะครับ วันนี้ผมไปก่อนนะครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ
ยังไงขอบคุณนะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ อย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามอยากจะผลิตเสื้อผ้า ก็ติดตามสอบถามกันที่แฟนเพจ Facebook ของผมนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ